โอ้อันนี้ก็คือผักผ้านานี่สตรีโอท็อปจปฐ
นานี่สตรี OTOP แล้วก็จปฐ ประเด็นเรื่องหนี้ก็คือว่า คนที่อยู่ในพื้นที่นะมีหลายๆคนเนี่ยเขาจะมีประเด็นเรื่องเป็นหนี้เราก็มีการไปแนะนำให้เขาเกิดความเข้มแข็ง
ครับ
อย่างน้อยก็เก็บออมได้ รู้จักเก็บออม ถ้ารู้จักเก็บออมได้ก็จะช่วยให้หนี้ลดลงอย่างที่กระบวนการที่ผ่านมาปลูกผักอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
ทีนี้พอบางคนก็ยังเอาตัวไม่รอด
ครับ
ก็จะใช้วิธีปรับปรุงระบบการบริหารจัดการหนี้อันนี้ฮะคือเพื่อให้
อืม
รายจ่ายลดลงด้วยการบริหารจัดการหนี้มีการสอนด้วยนะครับมีฐานเรียนรู้สอนว่า
ครับ
คุณมีบัญชีรายจ่ายใน1วันเนี่ยจ่ายเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
ในวันหนึ่งค่าบุหรี่ค่าเหล้าค่าหวยค่าอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
เราก็มาทำบัญชีสอนเขาว่าตรงนี้มันเป็นรายจ่ายที่สมควรหรือไม่สมควรอย่างไรเมื่อเทียบกับรายได้ก็จะสอนเรื่องการทำบัญชีรายจ่ายครัวเรือน
โอ้ก็คือเป็นเหมือนกับว่าการเงินสำหรับครัวเรือน
ใช่ครับ ใช่ครับส่วนที่2ก็คือ
อืม
ถ้ายังไม่ได้อีกก็คือไปดูเรื่องการบริหารจัดการหนี้
ครับ
ก็จะมีการดูแลว่าปัจจุบันนี้คนเราเนี่ยนะครับเป็นหนี้ไม่ใช่หนึ่งแหล่ง
ครับ
นะฮะ ถ้าดูในสังคมเมืองก็เป็นหนี้บัตรเครดิตอย่างน้อยก็ 3-4 บัตร
ถูกครับ
นะฮะ ในนั้นก็เช่นเดียวกันครับ
ครับ
ก็จะมี ไปกู้กองทุนนั้นกองทุนนี้กองทุนนี้หมุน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 กันไป
อืม
สุดท้ายมันเป็นงูกินหาง
ใช่
แล้วก็ไปไม่ได้ก็จะมีการแนะนำเพื่อที่จะบริหารจัดการหนี้มาปรับให้เหลือหนี้1ครัวเรือนอ่ะหนึ่งสัญญา
ครับ อ๋อ
นะฮะก็คือจะไปสอนเรื่องนอกจากสอนประหยัดแล้วก็จะสอนเรื่องการบริหารจัดการหนี้ด้วยนะฮะนี่คือเรื่องหนี้ครับ
ครับ ก็เป็นเรื่อง refinance ด้วย
เอาคล้ายๆเรียกใช่ครับเป็นรีไฟแนนซ์เรียกว่ารีไฟแนนซ์
<laughs> ครับอืม
ก็จะทำให้เขามีความเข้มแข็ง
ครับ
ลดความเหลื่อมล้ำนะครับ
อ่า
ผักผ้านานี่ สตรีเอาประเทศไทยเนี่ย
สตรี
สตรีมากกว่าผู้ชาย
ฮะ
นะฮะใน60กว่าล้านคนเนี่ยเกินกว่า 50% เป็นผู้หญิง
อืม
แล้วก็มีความเข้มแข็งมากในต่างจังหวัดก็เช่นเดียวกัน
ครับ
ทางกรมการพัฒนาชุมชนก็มี คณะกรรมการคณะกรรมการสตรีนะอยู่กระจายทั่วประเทศเลยนะครับฮะ
อืม
นี้ในส่วนนี้สตรีเนี่ยเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการผลักดันในการพัฒนา
ครับ
ต่างๆเยอะมากเป็นเครือข่ายของกรมการพัฒนาชุมชนอย่างดียิ่งเลยฮะ
อืม ครับ
ของเราที่มีสร้างความเข้มแข็งก็จะมีการให้ความรู้ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการพัฒนาชนบทในการรวมกลุ่มต่างๆขึ้นมาในการแก้ไขปัญหาเมื่อมีปัญหาอะไรก็กลุ่มสตรี
อืม
นี่กลุ่มสตรีเขาจะมีเงินอยู่
ครับ
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
อืม
ก็จะเป็นกองทุนให้ไปให้เขารวมกลุ่มกันครับ
ครับ
รวมกลุ่มกัน ถ้ารวมกลุ่มกันได้ ถ้าตามหลักเกณฑ์ก็คือ3คน
อืม
ก็สามารถที่จะมาขอทำเรื่องขอที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ
ครับ
ขอกู้เงิน
อื
กู้เงินแบบหมุนเวียนนะครับ
ฮะก็คือนำเสนอโปรเจกต์มา
ใช่ครับ
แล้วเราก็ดูความเหมาะสมว่าอืม
ว่าเป็นการพัฒนาอาชีพและสร้าง ความมั่นคงสร้างรายได้ได้อย่างไร ก็จะเป็นการกู้เงินมาแล้วก็ดอกเบี้ยน้อยมากครับดอกเบี้ย
ครับ อืม
ปีหนึ่งเพียง 0.01 มั้งครับ
ครับแต่เหมือนโครงการนี้เราทำมานานแล้วใช่ไหมครับ
ประมาณน้อยมาก ทำมานานแล้วครับทำมานานแล้วแล้วก็ได้รับความนิยมแล้วก็เป็นการกระตุ้น
ครับ
ความเข้มแข็งได้ดีมากอันนี้คือหนี้
ให้กลุ่มใหม่ๆให้
กลุ่มใหม่ๆก็เวียนไป
คนยุคใหม่คนรุ่นใหม่เขาก็สามารถที่จะเข้ามาถึงกองทุนนี้ด้วย
ครับ ใช่ครับ 1ตำบล1ผลิตภัณฑ์นี่นะครับ
ครับ
ก็มีหลายประเภทนะครับ มีผ้าในเมืองหนึ่งอย่างแล้วฮะ
อาใช่ครับ
ผ้าเครื่องแต่งกาย เรื่องอาหารนะฮะเรื่องอาหาร
ครับ
เรื่อง อะไรนะครับเครื่องดื่มนะครับพวกเครื่องดื่ม
ครับ
แล้วพวกเป็นพวกสมุนไพรนะฮะมีหลายอย่างนะครับที่
อืม
OTOP เนี่ย ปลายทางนี่คือสินค้า OTOP แต่ว่าต้นทางเราก็จะเห็นกระบวนการในการที่กว่าจะได้มาถึงสินค้า
ครับ
OTOP เนี่ยเป็นกระบวนการในการสร้างความเข้มแข็งและก็ความยั่งยืน
ครับ
ทั้งสิ้นเลยนะครับ
ในท้องถิ่นนะ
ในท้องถิ่นของเขาเอง
ครับ
การที่จะไปหาวัตถุดิบ ไปปลูกเองนะฮะไปผลิตเองมาถักมาทอมาทำแล้วก็มาสู่เรื่องของการตลาด
อืม
นะฮะแล้วก็เราเอาไปขายได้
ครับ
เมื่ออดีตช่วงก่อนโควิดนะครับ ก็จะมีอันหนึ่งก็คือว่า ทำเป็นหมู่บ้านชุมชนท่องเที่ยว
อืม
คือแต่ก่อนเราเอาสินค้า OTOP มาขาย ในตลาดใช่ไหมฮะ
ครับแล้วก็จัดงานแฟร์กัน
ใช่งานเนี่ยจัดพอปรากฏว่าจัดงาน สักระยะหนึ่งก็เปลี่ยน
ครับ
ใหม่ก็ให้ลูกค้าเนี่ย มา ในอำเภอ
ไปในท้องถิ่นเลย
ในตำบลหมู่บ้านเลย ก็ให้คนมาหาสินค้าให้คนมาหา
ครับ
OTOP นะฮะก็
ครับ
คนก็เลยมาเที่ยวมาดูวิถีชีวิต
อ๋อ
ก็จะเป็นลักษณะของการนอกจาก ขาย OTOP ได้แล้วก็จะขายวิถีชีวิตด้วย
ครับ
ให้ดูถึงกระบวนการในการผลิตนะฮะมาท่องเที่ยวมาดูพื้นที่พื้นนาต่างๆนะก็อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่จะสร้างรายได้นะครับ
ครับ อ๋อก็เป็นบทบาทอีกบทบาทหนึ่งของทางกรมด้วย
ใช่ครับ ครับ
อืม
อีกอันหนึ่งจปฐใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานของครัวเรือน
ครับ
คือ ทุกๆปีนะครับจะมีการเก็บข้อมูลจปฐ
อืม
ของครัวเรือน ครัวเรือนมีทั้งหมดอยู่ประมาณ30ล้านครัวเรือนทั่วประเทศ
ครับ
ก็จะเก็บจปฐเนี่ย50 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือ10 12 13ล้าน
อืม
เก็บเพื่ออะไรครับเก็บเพื่อที่จะไปวัด ว่าเขาเนี่ย ผ่านเกณฑ์ความจำเป็นขั้นพื้นฐานหรือว่าตกเกณฑ์ขั้นพื้นฐาน
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ความจำเป็นขั้นพื้นฐานข้อหนึ่ง ก็คือบอกว่า เรื่องรายได้
ครับ
ถ้าเฉลี่ยแล้วคนหนึ่งเนี่ย ต่อคนต่อปีในครัวเรือนถ้าเอาทุกคนในครัวเรือนมารวมกันแล้วหารจำนวนสมาชิกเนี่ยต้องไม่น้อยกว่า 38,000 บาท
ครับ
อันนี้เป็นความจำเป็นถ้าต่ำกว่า 38,000 เนี่ยถือว่า มีความจำเป็นมากแล้วอย่างเงี้ยนะครับหรือเป็นเรื่องของ
อืม
ในเรื่องของการบริโภคน้ำสะอาดเนี่ยนะก็จะมีบอกว่าในวันหนึ่งจะต้องบริโภคน้ำสะอาดไม่น้อยกว่ากี่ลิตรมีทั้งหมด30กว่าตัว
ครับ
ตรงนี้ครับเป็นข้อมูลที่จะพอแล้วเก็บมาเก็บยังไงครับเก็บโดยที่ทางทีม พัฒนากรผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นพวกกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
อาสาสมัครพัฒนาชุมชนต่างๆนะครับไปเก็บมาแล้วก็จะนำมาประมวลโดยภาพรวมทั้งประเทศ
อืม
ก็จะเห็นข้อมูลทั้งหมดนะครับว่าในภาคนี้ จังหวัดนี้อำเภอนี้คนมีปัญหาเรื่องอะไรบ้างก็จะมาเป็นข้อมูลสำคัญในการมาวางแผนในการแก้ไขปัญหาของทุกหน่วยงานนะครับ
ครับ อืม
คือเป็นข้อมูลกลาง
ก็เป็นเหมือนข้อมูลกลาง
เลยครับของประเทศได้เลยครับ
ครับ อ๋อ
อันนี้คือระดับครัวเรือน
โอ้อย่างนี้เราบอกว่าถือว่าเรามี Big Data เยอะ
ได้ครับ
มากๆเลยนะครับอย่างน้อยทุกอย่างมันต้องบูรณาการกันมา
จะ ใช่ครับ
ร่วมมือร่วมใจกัน
ใช่ครับ
ในการทำงานคนคนเดียวไม่สามารถที่จะทำให้งานประสบความสำเร็จได้
ครับ ครับ
นะครับชุมชนเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นแรงสำคัญ
ใช่ครับ
จากที่ได้คุยกับท่านอธิบดีเนี่ยเห็นว่ากรมเนี่ยมีภารกิจแล้วก็ได้ทำงานใน แทบจะตอบโจทย์ทุกข้อของความยั่งยืนถ้าเกิดว่าเรายึดไปที่
ครับ
SDG 17 ข้อเนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์
ครับ ครับ
แทบจะหมดทุกข้อนี่แหละ
ครับ
นะครับแล้วในส่วนเป้าหมายของกรมในอนาคตอย่างยกตัวอย่างอย่างของปีนี้หรืออีก
ครับ ครับ ครับ
2-3 ปีข้างหน้าในระยะสั้นเนี่ยเรามีเป้าหมายเราอยากจะพัฒนาในด้านไหนไหมครับ
คือ ทางของกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยฮะมันก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นงานนโยบายของรัฐบาล ทำยังไงที่จะแก้ปัญหาเรื่องของการขจัดความยากจน
อืม
ส่วนภารกิจปกติก็อย่างที่นำเรียนไป 6 7 ระดับประการครับ
ก็ดำเนินต่อไปในภารกิจของกรม
ครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเน้นที่พื้นที่เพื่อสร้างความเข้มแข็งด้วยการให้เขานำข้อมูลคิดเองแก้ปัญหาเองทำงานร่วมกับเรานะครับเพื่อที่จะวางแผนของตัวเอง
ครับ ครับ อืม
เชื่อมโยงกันขึ้นมาถึงระดับข้างบนนะครับ
จากภาพรวม feedback ของชุมชนที่เราได้เข้าไปสนับสนุนหรือช่วยเหลือมาโดยตลอดเนี่ยตอนนี้สถานการณ์ในแต่ละชุมชนของประเทศไทยของเราเนี่ยคนในชุมชนเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ ผมมองว่าถ้าเฉพาะในบทบาทของกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ย
ครับ
เขา ส่วนใหญ่จะพอใจที่เราได้มีโอกาสในการที่จะไปช่วยเขานะครับ
ครับ ครับ
ในช่วยเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การจำหน่ายสินค้า การแก้ปัญหาการไปสร้างความเข้มแข็งในเรื่องทุนต่างๆอันนี้คือ
ครับ
ทางพช.เองเนี่ยนะครับก็จะมีบทบาทตรงนี้แล้วก็ได้รับ การชื่นชมหมดครับ
จากที่เราคุยมาโดยตลอดเราก็อาจจะสรุปแล้วก็เห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะครับว่าแต่ละพื้นที่ก็มีอัตลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับคนในแต่ละพื้นที่นี่แหละ
ครับ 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 ครับ
ที่จะดึงเอาอัตลักษณ์ของตัวเองออกมาเอาสิ่งที่อยู่ในพื้นที่ตัวเองออกมานะครับแล้วก็นำมาพัฒนา
ครับครับ ครับ
ยังไงก็ไปกับเธอ